เห็นไหม กำลังเที่ยวอันต้นข้าวโพดแห่งงัวพี่น้องจ๋า สวัสดีพี่น้องปองป่ายเบิร์ทุกคนทุกคนจ้านี่ ใส่ทรงโลกเดี๋ยวให้ทรงโลกกัน
ทรงลง <laughs> อันนี้ซื้อในบ้านด้วยซื้อลงทรงลงครับ ซื้อแท้ซื้อกำไร
ยางลูกยาง มาพี่เออ
รองเท้ากับใส่ได้แม่เพิ่นนะ
ไม่ใช่นี่
โอ้
ใส่งัวใกล้ๆเนี่ย ไม่เห็นตัวงัวเขาน้ำเนี่ยเพราะจะเรื่องงัวพี่น้องเราบริเห็นเขาตัวงัว
อืม นี่นี่ลูกหักข่อย
ลูกสาวล่านี่
นี่แทนตัวแทนตัวแทนของเงินของอีน้องสร้อย
เออ
น้องอีน้องสร้อย
ไม่ได้ใส่ถุงมือครับ
ถุงมือเอา
ว่าเป็นยัง
อ่ะเอาเอา อืม โอ้บักอันนี้มันให้เมียมันเฮ็ดซั่นเขาว่า อย่าเข้าใจผิดเด้อครับ เป็นตากล้องให้เขา
เออซอยกันเฮ็ดเห็นแหละพี่น้อง นักกับซอยกันหาบยากกับซอยกันดึง
บ่ใส่บ่ถุงมือน่ะ
มาตัดใส่ก็ดีใส่ถุงมือก่อนพี่น้องยันข้าวโพดบาดมือ พูดให้เบิ่งตัวคนบันนี้อี นวลจันทร์ให้เบิ่งหัวรถแล้วบ่
มึงเนาะ
ซูมเข้าไปใกล้ๆแล้วบ่หัวรถตัวตนมันเป็นยังไงให้เบิ่งเนื้อหนังมังสาตัว เมื่อยพี่น้องจ๋า
มันเป็นจังซี่ล่ะ
พัชชาเลี้ยงงัวก็อยู่แต่กับงัวกันเหนื่อย
หัวโล้นๆจังซี่ล่ะ แต่ตอนนั้นมีหัวโล้นสามตอนนี้เหลือหัวโล้นสอง
อย่า อย่ามาให้อีนวลจันทร์มาดิ
ครับทีม
กล้วยมาหานวลจันทร์พี่นวลจันทร์โลก
อันอันนี้แม่แม่อีน้องสร้อย
ว่าแม่ทับทิม
นะ เออแม่ทับทีม <laughs>
เริ่มเข้าไปหามันตูมัน
แต่ก่อนใจใจน้อยๆครับ เดี๋ยวนี้อ้วนตุ้ยนุ้ยแล้วครับว่ามันอ้วนกว่าหมูในคอก เอารถมาพี่วะ
คือยังค่ะไปพุ่นจะได้เลย ที่น้อยกับตีละเอ็นนอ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 น
แล่นแล้วเห็นรถแล่นลุยๆๆๆไปอีอ้วน
เมื่อยพี่น้อง ให้กินหลายๆนะนี่แหละตัวนึงค่ะปกติเขาเจ้าที่ใช้เครื่องปั้นเนาะค่ะบ่มีเครื่องปั้น แล้วก็ค้านฮอนพี่น้อง ค้านฮอนพอมันกินแล้วมันเหลือเศษแห้งๆแบบนี้นะ เหลือเศษแห้งๆแบบนี้กะ พอมันแห้งก็ดีแล้วมันก็มาเล็มกินได้เนาะ
แม่นจักหน่อยมันบ่มีกินมันก็มาเริ่มกิน
ก็มาเล็มกิน ให้ ให้ขับรถไปไปพุ่น
เบิ่งเบิ่ง
ย้ายรถไปพี่ก่อนพี่น้อง ย้ายรถไป งัวอีกตัวนึงมันอยู่ไกลอีกตัวนึงนี่ลูกสาวเด้ลูกสาวสุดที่รัก นี่ สุดที่รักลูกสาวสุดที่รักคอยอีกตัวนึง เอาจอดจอดจอดหันละเอาลงหันละ เอาลงหันเลย หันงัวจนต่ำรถ อ่ะ ลูกสาวคอยพี่น้องตัวนี้ หักแหงแพงหลายทองกวาวนี่ ทองกวาว เอามาจับเฮาสิ กดพักก่อนก็ได้ ถ่ายใหม่บ่
มันใส่เด้งออก
อืม เมื่อย ทองกวาวถ่ายเห็นโตบ่ทางนี้มาถ่ายทางพี่บ่เห็นชัดกว่าบ่
ชัดทางนี้ชัด
บ่ เบิ่งแม่เอาลงให้ก่อนอย่าฟ้าว โอ้ยย่านแต่บ่ได้กินแท้นั่น จะลงไหนนี่ก็ได้
มันต้องมาดึงหลังพี่ มันดึงข้างหลังจ้ะมันค่อยออก
ไว้ก่อนก็ได้มาให้มันกินก่อน ผู้ผมค่อยบังหน้าว่าท่านผมบอก
โอ้ยไผมาเบิ่งเนาะ
ถ้าถ่ายกับว่านำหรอแม่
ผมบังหน้าก็บ่ได้ ยูทูบเบอร์
ถ่ายกับบัวฟ้าให้พี่น้องฟังเนี่ย
ก็พากแล้วดิ
อวยค่อยๆอวยลายตากล้องเฮาบ่มีเซ็นเซอร์
โอ้แต่มันเซ็นเซอร์กันอยู่เด้
บ่มันบ่กันสะเทือนนะเวลาอวยแฮงมันลายตา พี่น้องคนเฮาเนาะคนเลี้ยงงัวเนาะบ่ฮู้ว่าเป็นคือกันบ่เนาะผู้ใดมีงัวก็ตาม คนเลี้ยงงัวนี่พี่น้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮักงัวในคอกบ่เท่ากันพี่น้องจ๋าเออ มันมีเด้พี่น้องอย่างเช่นพัชชานี่แหละฮักงัวในคอกบ่เท่ากันถามว่าฮักสุตูบ่ฮักสุตูแต่ฮักบ่เท่ากันเนาะจ้ะช่วงนี้งัวก็อยากผอมลงนิดนึงตัวนี้เนาะเพราะว่ามันให้นมลูกเพิ่งออกนมลูกแล้วก็เพิ่งผสมไปเนาะจ้ะ เพิ่งผสมไปเพิ่งผ่านรอบไปเนาะนี่ ทองกวาวอันนี้คือลูกหักลูกเพลงคอยเด้พี่น้องนี่ ตัวใดมันเชื่องเฮากะหักเลี้ยงงัวนะพี่น้องจ๋า งัวมีทั้งเบิดอ่า ห้าตัวพี่น้อง ตัวนี้ตอนซื้อมานะพร้อมผอมพี่น้องตัวนี้ซื้อนวลจันทร์เด้อจ้ะ ตัวนี้ซื้อนวลจันทร์ตอนพัชชาซื้อมานะ ผอมมากพี่น้องจ๋าเพราะว่าซื้อมากับลูกเนาะมีลูกติดมา แล้วก็ล้มล้มไปอ่าสิบเอ็ดมือพี่น้องบ่ลุกเลยจ้ะ ล้มไปสิบเอ็ดมือบ่ลุกเลยพัชชาให้กินกล้วยน้ำว้ามือละหวีมือละหวี แล้วก็เข้าน้ำเกลือไปสองกระปุกเนาะ ลูกย่างได้แล้วก็ไข้ขึ้นก็อ้วนขึ้นนะจักน้อย นี่ลูกสาวเพื่อนน่ะลูกสาวเพื่อนตัวน้อยๆแดงๆนะ คือนางทับทิม นางทับทิม แม่เพื่อนน่ะนางนวลจันทร์พี่น้องจ้า เฮ้อเมื่อยฮ้อนเอา เมื่อยเนี่ยบักสาลี่กล่องนี่เบิดเด้นี่พี่น้อง เบิดบ่เหลือสองแม่ลูกนี่กินนี่กล่องนี่บ่ได้น้อยๆได้ คือเบิ่งคนเลี้ยงงัวนี่ ถ้าเลี้ยงหวังแต่อยากได้กำไรเลี้ยงแต่หวังขายนี่ ไปเฮ็ดแนวใหม่พี่น้อง มันบ่คุ้ม อืมมันบ่คุ้มพัชชาบอกเลยว่าไปเฮ็ดแนวใหม่ เลี้ยงงัวมันต้องใจรัก ส่วน ผลที่สิได้ตามมาทีหลังพี่น้องจ๋า เออเขาต้องมีความใจรักก่อนอันดับแรกพี่น้อง นี่
มันมีกำไรคือลูกมัน
อืม
บอกเพิ่นกัน
มีความรักมีความใส่ใจพี่น้อง ถามว่าเลี้ยงงัวอะไรได้หยังได้ขายขี้มันจ้ะ
ได้ซื้อบักสลีสุดร้อย
<laughs> ได้ขายขี้มันจ้าพี่น้องจ้าขายขี้งัวกินจ้า และส่วนที่สิได้ก็คือว่า เลี้ยงไปนานๆนะพี่น้องสามปีสี่ปีนะ ก็สิได้ลูกมันได้หยังมันต่อไปเนาะจ้าอันนั้นคือผลพลอยได้เนาะก็คือขายลูกขายเต้ามันไป แต่อันดับแรกเขาต้องมีใจรักพี่น้องจ้า ถ้าเขาเลี้ยงแต่ว่าคิดอยากได้แต่เงินนี่บ่ได้พี่น้องต้องใจหัก เหนื่อยก็ต้องสู้ พี่น้องคือพัชชานี่เหนื่อย แล่นปิ้นหน้าปิ้นหลัง ตัดหญ้าตัดสาลี อืม เฮ็ดกับงัวเบิดซุอย่างเมียนคอกงัวเมียนขี้งัว เฮ็ดเบิดซุอย่างเนี่ยพี่น้องจ๋า เราก็อยากดูแลมันให้ดีที่สุดเนาะ เราเลี้ยงแล้วเราก็อยากดูแลให้ดีที่สุด ปีนี้ก็เป็นปีที่ซวยของพัชชาเนาะงัวก็ตายไปตัวนึงพี่น้อง ตายไปตัวนึงเป็นลูกหักลูกแพงลูกเทวดาซ้ำได้ตัวตายนะ เนาะ ตัวตายนะซื้อนางสร้อย หักแหงหลาย ตายเพิ่นป่วย เพิ่นคือมีโรคประจำตัวหั่นล่ะ วันนี้ก็เหลือห้าตัวพัชชาก็ขายออกไปสองตัวเนาะ ก็ขายเพิ่นออกไปสองตัว ช่วงนี้งัวกระทืกไผมีเงินกะ ซื้อเก็บไว้พี่น้องคำใจต้องรักเด้ซื้อเก็บไว้เนาะตัวละหมื่นสองหมื่นมีเยอะแยะพี่น้องเดี๋ยวนี้ ตอนที่พัชชาซื้องัวน่ะแพง ตัวหนึ่งหกเจ็ดหมื่นพี่น้อง นี่แหละเวียกของพัชชานะพัชชาบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่แต่ละมื้อพัชชาเฮ็ดเวียกหยัง เนาะ ก็สิได้มาตอบพี่น้อง เอฟ ซี คือกันพี่น้องจ๋าว่า พัชชาน่ะอาชีพหลักๆของพัชชาเลยก็คือ เอ่อเป็นยูทูบเบอร์นี่แหละพี่น้องจ๋าอีกช่องนึงก็คือช่องเฮือนบายสีพัชชาจ้ะเฮือนบายสีพัชชาเป็นช่องหลักแล้วก็เป็นช่องใหญ่ของพัชชาด้วยจ้ะพี่น้องจ๋า เนาะพัชชาก็ถ่ายคลิปลงตลอดอยู่เพราะว่าช่องนั้นมีรายได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะมีรายได้พอได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องกับบ่ได้หลวงบ่ได้หลายดอกพี่น้องจ๋า เออก็มีรายได้ในช่องนั้นแล้วบัดนี้ อาชีพอันทั่วไปก็คือรับจ้างทั่วไปพี่น้องมีเวียกมีงานเขาเจ้ามาจ้างหยังก็ไปจ้ะแล้วก็รับทำบายศรีเนาะจ้ะรับทำบายศรีสู่ขวัญช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีงานเนาะถ้าช่วงใดมีงานก็มีติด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 กันพี่น้องจ้ะแล้วแต่ช่วงเนาะจ้ะ เพราะว่างานเฮาสิมาอาศัยกินแต่งอ่าในการเฮ็ดรับบายศรีก็บ่ได้เพราะว่าเฮาบ่มีงานตลอดพี่น้องจ้ะมันก็มีเป็นช่วงเป็นเวลาเนาะจ้ะ อืม แล้วก็รับจ้างทั่วไปผู้ใดจ้างหยังก็ไปเบิดพี่น้องจ๋า อืมถ้าช่วงเก็บพริกก็ไปเก็บพริกช่วงหักข้าวโพดก็ไปหักข้าวโพด เนาะ ช่วงเดือนหกเดือนเจ็ดเขาเจ้าจ้างไปเสียหญ้าในห้วยในสวนก็ไปไปเฮ็ดเบิดซุอย่างพี่น้อง อืม หน้าแดดหน้าแล้ก็บ่ได้หวั่นอืม ส่วนผัวก็เฮ็ดงานในสวนทุเรียนพี่น้องจ๋า เฮ็ดงานประจำอยู่ที่สวนทุเรียนดูแลสวนทุกอย่างตัดหญ้าใส่ปุ๋ยขึ้นน้ำทุเรียนทุกอย่างเลยจ้ะพี่น้องจ๋า นี่แหละอยู่บ้านนอกเฮาเนาะ ถามว่ามีโรงงานบ่มีพี่น้องมีโรงงานมีห้างแต่พัชชาบ่อยากไปเป็นลูกน้องเขาแล้วนะพี่น้องอยากเป็นนายเจ้าของแล้วอืมเพราะว่าอย่างชีวิตนี้ตั้งแต่อายุสิบแปดปีพัชชาไปเฮ็ดงานกรุงเทพก็เป็นลูกน้องเขามาตลอดก็บ่ได้มีเงินเก็บเงินกำพอเฮามาอยู่ในจุดจุดนี้มาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายมีเวียกมีงานเขาเจ้าจ้างกับป้ายนั่นนี่ก็ยังพอมีเงินได้อยู่ได้กินได้เก็บได้กำพอได้ซื้อวัวซื้อควายเลี้ยงบ่พี่น้องจ๋า อืมโรงงานเขาต้องกินต้องใช้เด้พี่น้องค่ารถแน่ค่ากินแน่เนาะแล้วก็ค่าหยังแน่สัมมาพึกษ์ค่าสุดค่าผ้าค่าแพรกินมื้อนึงมื้อละสามร้อยห้าสิบกินมื้อละร้อยห้าสิบสิเหลือหยังอะเงิน นะขึ้นแนวนี้นะพี่น้อง ขึ้นแนวนี้แหละ ก็เลยว่ามาอยู่แบบนี้ก็มีความสุขดีถึงว่าเฮาบ่มีงานประจำแต่ก็ยังดีเฮาโชคดีที่เฮายังมีช่อง YouTube เนาะพี่น้องเนาะช่องเฮือนบายสีพัชชาแต่ช่องนี้ช่องพัชชาพาเพลินนี่พัชชายังบ่ผ่านกด YouTube เด้อจ้าฝากกดติดตามเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ได้พัชชาได้ผ่านกด YouTube เร็วๆพี่น้องจ้าเนาะ บ่แม่นหยังได้ยืนเว้าอยู่นี่บ่แม่นหยังได้พี่น้องเอ้ยฮ้อน ฮ้อนแฮงแต่ก็ดีเพราะว่าที่มาเขาเลี้ยงงัวนี่เป็นฮ่มโพเป็นฮ่มโพใหญ่สองต้นเนาะขออนุญาตบาดคำเด้อปู่เด้อหลานขอสายกล้องไปแน่ นี่ต้นโพใหญ่ต้นนึงจ้ะ อันนั้นอันนั้นก็คอกงัวข้าเจ้าเด้เนาะพี่น้องหลังกะสีเก่าๆเห็นบ่ ก็คอกงัวของข้าเจ้าฝั่งตรงข้ามแล้วก็ต้นโพต้นที่สองค่ะ นี่ มีต้นโพมีต้นดู่พี่น้องจ๋ามีฮ่มหมักม่วงก็พองัวได้อันลบฮ่มลบแดดนะพี่น้องจ๋านี่ โอ้คอกงัวพัชชาก็อยู่พุ้น ทัดไปอีกก็เป็นเฮือนพัชชาด้วยหลังแดงๆพู้พี่น้อง เขียวๆนะบ่แม่นข้าวบ่แม่นกาเด้อจ้าพัชชาปลูกหญ้า แพงโกล่าไว้ให้งัวสำหรับช่วงที่มันบ่มีหญ้าที่เราหาบ่ได้เราก็ตัดเอาหญ้าที่เราปลูกเองนะพี่น้องจ๋าหรือว่ามื้อใดเรามีเวียกมีการเราไปงานหันงานนี่หรือว่าเราสิไปธุระค่ำๆเราก็ตัดเอาหญ้าของเจ้าของให้งัวกินหั้นนะเราก็บ่ต้องไปหาหญ้าก็สะดวกสบายไปอีกอย่างเนาะพี่น้องเนาะสำหรับผู้ใดก็คิดอยากเลี้ยงงัวเนาะพัชชาแนะนำว่าต้องปลูกหญ้าก่อนพี่น้องจ๋าปลูกหญ้าก่อนเพราะว่าหญ้าเราไปหาตามทุ่งไร่ทุ่งนานี่ก็บ่ค่อยมีเลยอีกอย่างเขาเจ้าฉีดยาพี่น้องช่วงนี้ เขาเจ้าฉีดยาหลายเด้เดี๋ยวนี้ก็เลยแนะนำให้ปลูกหญ้ากันเนาะจ้ะ นายห้อยหันหน้ามาดูนายห้อย
ไม่หยังบา
สวัสดีหรือยัง
ครับสวัสดีครับเว้าจนจบแล้วครับ
<laughs> สำหรับคลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากเด้อพี่น้องจ๋ามื้อนี้สามีกลับมาจากเฮ็ดเวียกเร็วพี่น้องสิได้อำลาพาจากพบกันคลิปหน้าจ้าผิดพลาดอันใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆจ้า สวัสดีจ้า
ครับ สวัสดีครับ
ไปแล้วจ้าทับทิม ทับทิมลาก่อนลูก ทับทิมเอ้ยง่วงกินบ่ได้สนใจแม่เลยทับทิม อีลา ทับทิมหันหน้ามาดูลูก
วัน
ทับทิม
วัน
ทับทิม
วัน
อีอ้วน เอาเสย <laughs> ไปแล้วพี่น้องหวัดดีจ้า